อาฉีเสียงหล่อหายจากวงการเพราะไม่มีใครจ้าง น้อยใจโชคชะตา สำหรับอาฉีเสียงหล่อเจ้าของวลีเด็ดบัดซบจังเลย ซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปเขาคือหนึ่งในตองอู่ตลกคาเฟ่ชื่อดัง แต่พอยุคสมัยเปลี่ยนไปคาเฟ่เริ่มหายอาชีพตลกก็เริ่มจางไปด้วย จนเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมามีข่าวว่าบ้านรถโดนยึด ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาชี้แจงล่าสุดมาออกรายการคุยแซ่บโชว์เผยความรู้สึกหลังธุรกิจไม่ประสบความสำเร็จ พร้อมเล่าย้อนกลับไปกว่าจะมาเป็นตลกเพราะความเมา มาเป็นตลกได้จะเรียกว่าโชคช่วยก็ไม่เชิง คิดว่าเป็นพรหมลิขิตส่งให้เรามาเป็นแบบนี้ โชคชะตาความใกล้ชิดจากเด็กเสิร์ฟที่ใกล้ชิดกับวงตลก มันไม่ได้สวยหรู เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเรา เขาเริ่มไม่เต็มใจจะร่วมงานกับเรา พอเราไม่ขำไม่ถูกใจเขา มันก็นอกสายตา แล้วคำว่านอกสายตา ไม่เกี่ยวกับคนดูนะ เพื่อนฝูงไม่เคยสนับสนุนผมเลย มีแต่ไล่ผมออก ตอนนั้นเราเล่นตลกไม่เป็น เขาไม่ได้อิจฉาเรานะ อีกอย่าง ผมไม่ใช่เชิญยิ้ม ผมคืออาฉีเสียงหล่อ ผมเคยไปขอพี่เป็ดเชิญยิ้ม แต่พี่เป็ดไม่ให้ผม ตอนนั้นผมไปขอที่รายการก่อนบ่ายคลายเครียด เขาก็บอกว่ามึงอาฉีเสียงหล่อดีแล้ว มันเป็นเอกลักษณ์ของเรา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ